สบายดีทุกคนและมื้อนี้มาพบกับกุ้งอีกแล้วและมื้อนี้กุ้งจะพาทุกคนไปบึงซีวิตการเป็นอยู่ของคนลาวที่อยู่ต่างประเทศและนี่เมนเอเยแขกเนาะเพื่อนเป็นคนลาวคนสวรรค์เขตเพื่อนได้ไปดำรงชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศในประเทศสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวเราจะไปบึงนำกันเลยเนาะว่าชีวิตการเป็นอยู่ของคนลาวในต่างประเทศจะเป็นแนวไห ยามแรงเนาะอากาศดีๆก็เลยออกมาหย่างเมื่อนี้บังเอิญว่าเห็นข้าเจ้าถิมเครืองถิมคลองะนะทุกคนเนนะี่ยอยู่พี่เนาะปีหนึ่งเขาซิมีหายเจ้าเอาเครืองนักออกมาถิมเทื่อนหนึ่งะนะเทื่อนหนึ่งในหนึ่งปีเนาะเลยข้าเจ้าถิมคลองอยู่พี่นะทุกคนเลยแบบมันมีเครืองใส่ได้ใส่บบได้ได้คนอยู่พี่ส่วนร้ายเขาใส่เครืองเขาบบป้าเห้มันเพร่เลยว่าเพล่อยู่ด้ามหน่อยเขากะโบแปลงะนะข้าเจ้าก็ออกเอาออกมาถิมเนาะแต่ละปีนะ อันนี้ก็คือบนนอนโต๊ะตังอีสังมันยังดีอยู่ไัลเท่าอยากใส่กะใส่ได้อยู่ทุกคนเมื่อน,นีบังเอิญซื้อเนาะคอยบฮู้ว่าเข้าถิ่มเครื่องนะแต่คอยออกมาเลยคอยคอยเห็นข้าถิ่มเครืองคอยกระเลยนยางเล,ละเลยก็ทายให้ทุกคนินึงเนาะอันนี้โซฟายัางดีๆอยู่ที่ว่าเขาอนเอาเอันพลาสติกอ้อมเนี่ยเพราะว่ามันเขาป้องกันฝนป้องกันน้ำอีสังขนาดเพราะว่ามันยังใส่ได้บางคนก็นมาเก็บเอาหนะมาเอาไปใส่ต่อนะ ส่วนลายเครื่องที่เขาเอามาถิมก็คือทีวีตู้เย็นหรือโซฟาอะไรกันเครื่องโต๊ะตังเตียงนอนเนาะเขาหมักเอามาถิมนะเพราะว่ามันโบมี่มองถิมได้นอกจากคือ่อยว่าอะไรเนาะปีหนึ่งเขาสิม,มีอนุญาตให้ถิมเครื่องของนักเทือนหนึ่ง <c oughs> ทอเจ้าอยากถิมเจ้าเอามาไว้อยู่หน้าบ้านแล้วมันสิม,มีหลดมากแก่เอานเครื่องนะอันนี้ตูเต้เย็นทุกคนบองตู้เย็นยังดีๆอยู่เลย คอยโบ่ฮห้มันยังองินติดไฟหรืบอก่แต่ว่าเบิ่งทั้งในทั้งนอกมันยังดียังงามอยู่ค่ะนะอยากได้อยู่ค่แต่ว่าบบมีหมองไปไห้เลยเนาะอยู่เพื่อนน่ะเต็นตู้เย็นก็มีลายน่วยแล้วค่ะนะโต๊ะไม้กับเนื้อบักดีดียังมันหมอนึงทุกคนเนี่ยคันไปแปลงเอาหน่อยหนึ่งนี่ก็ได้แหละขอคิดว่าแต่ว่าแจ็คเสียเมื่อใส่อยู่สิได้ในเพื่อนกันนะ เรื่องยังด mm oh. no, ีๆทั mask, right ้งนั way, ้นเลยข้าเจ้าออกมาถิ่นนะบางอย่างข่อยบางที่ข่อยก็เอาได้เพราะว่ามันยังดีอยู่เนาะมันยังใส่ได้นะบบได้ตั้งใจว่าสิออกมาบึงเครื่องนทุกคนข่อยตั้งใจออกมาออกกำลังกายเนาะเพราะอากาศมันดีแต่ว่าเห็นเครื่องงามๆเหมืนก็อดบโบได้ที่จะเบึงเนาะมันบบได้มีแต่ข่อยได้ออกมาบึงนะทุกคนหลายคนที่ออกมาเบึงเนาะส่วนหลายข้าเจ้าขี่หลดกระบะขี่หลดใหญ่มามาแก่เอาฮะนะแต่ว่าข่อยบบได้มีหลดใหญ่เนาะ ขอโทรเมื่อหาพว,วาบอกให้มาเอาเครื่องกับโบยอมมาเอาว่ามันโบมีหมองวัวไปสัน่น <c> ค <ười> ันมีของที่เพื่อนอยากได้เพิ่นกับเอาเคื่อเก่าอะไรอันนี้เขาเหน็นเนวใส่ตูป้ปลาเนาะมันมีอันเอ็กซ์ลาดโดอยู่เพื่อนขอยคุณไปเก็บเอาซะว่าะิเอาเมื่อใส่ใเอ็กซ์ลาดโดเนาะยามแรงมากกับเคียงงามแล้วก็เงียบสงบดีอยู่พี่นะเขาอบอกส่วนลายเล็กหน่อยเขาอบอกมาหลินอยู่นอกเพื่อนเนาะ กะมีอยู่ะแต่ว่าโบลายแบบคือบ้านเท้าหุ่นนิ่นนิ่งน,น,น,นะทุกคนเขาหลินสิแบบมันบอ,กอึกกระถึกพหลึกได้และนิแวนกันยังงา,งามอยู่อยากได้อยู่แต่ว่าอย่างมาเนาะคันสิทือเมื่อก็กคือสินักเติบอย่างมไากลาเติบได้ข่อยก็ได้อย่างประมาณสามสีบล็อกนี่แหละเครื่องคองก็สิประมาณนี้ทุกคนมีผัดลมนำพร้อมผัดลมกันยังใส่ได้อยู่ตู้กันยังงามอยู่ มึงหลุดข้าเจ้ามาหาเหลาะแกเอาเรื่องนะคันถามว่าคนมาแต่ทางใดมาเลาะแกเอาเครื่องอีกังนะคอยคิดว่ากสิป,ประมาณแบบคือเฮาคือเจ้าค,คือข่อย,อยนะี่แหละเนาะสมมุติเราคอยเอาเครื่องที่คอยบ่อยากใส่ออกมาถิมและคนอื่นเขาก็มาเก็บเอาบัดเฮาอยากได้เครื่องที่ว่าคนอื่นถิมเฮาก็ไปเก็บเอาห่นะสิป,ประมาณนี้ทุกคนิึงในทางย่างเขาก็เห็ดหม่องนั่งให้ปลูกดอกไม้ให้งามๆคอยมากอันเก็บกระเป๋าเนาะ ทางในไม่ก็งามอยู่หาทางนอกมันขี้ไล่คอยเห็นโซฟายังดีๆอยู่เนาะยังใหม่ยังนุ่มอยู่เด้ทุกคนหาแต่ต้นนี้เขาบ่ได้มันกันแล้วแต่คนที่ออกมาถิ่มเนาะบางคนเขากะบ่สนนะนที่ว่าใส่ถุงยางป้องกันน้ามีนยังนะเพราะว่าเขาบ่นบางคนเขากะแค่น้ำคนอื่นที่มาเก็บเอาเครื่องนะนะบางคนเขากะบบแค่คอยเห็นทีวีอันนี้เนาะหน่วยบ้าใหญ่ ข่อยก็เล่นโทรให้ผัวมาเอาอย่างไว้ว่าส้นมันยังงามยังใหม่แล้วก็น่วยใหญ่นะทุกคนอันนี้ก็บนนอนเตียงนอนบนนอนก็ยังยังดีอยู่แต่เขาอาถิมต่อมาชุ่มข่อยก็ลูกชายก็ออกมาลินน้าเนาะข่อยว่าสิลินน้าน้ำลูกชายมันบัดันหนาวโพดก็เลยแบบว่าโอ้บ่ไหวน้ำเย็นเย็นแต่ว่าเด็กน้อยเขาบบเย็นน้ำข่อยแล้วเขาเจ้าลินซย อากาศอยู่พี่ขั้นว่าสีห้อนกันยังบบห้อนพิลึกห้อนพอดีกันกระเทินเนาะอันนี้ก็คือเครื่องตองน้ามันนะเครื่องกองน้าที่ว่าบ่ใหน้ามันเสียเนาะบ่ใหน้ามันเป็นเทานะทุกคนเครื่องกองนี่นะแพงพอๆกันก็เป็นสื่อพูเลยได้ก็สีแบบนี้เนาะ อันนี้คือน,น้ำเกลือเนาะมันมีสองประเภทที่วา่าซีคินน้ำหมายมันอันไซอยู่ตลอดเนาะมันมีแบบใสแบบน้ำคอรีนน้ำคออาค่ะนะหรือบอกกัอันใส่เกลือขันเฮาใส่เกลือนี่มันสีดีต่อผิวเฮาเนาะได้ยินระวิสั้นเลย <c oughs> มาหอดือนแล้วขอดกิกนข้าวกินน้ำเนาะนั่งพักผ่อนน้อยหนึ่งคิดว่าสะพักผ่อนได้สั้นนอนไปนอนมากพอร,รับตื่นมากพอร,รับหกโมงหกโมงครึ่งนี่แหละก็เลยออกมาตลาดเนาะเพราะว่าอยากได้เครื่องน้อยหนึ่ง เมื่อนี่เป็นวันพระฮัทุกๆูกอาทิตย์ของวันพระฮัทเขาสิมีงานแบบนี้เนาะเป็นตะมวนเป็นตามม้ยางหลินอยู่ได้คอยหามักมาซื่ออันน้ำผึง่งและก็ประเภทอันหมักหมอกหมากไหมที่ว่าเขาเจ้าปลูกอยู่ฟ้ามันนะอันนี้คือแบบคล้ายๆกับตลาดแรงบ้านเฮาแต่ว่ามันมีการสรังสรรค์น้ำลาทุกคนมันมีดนตรีอีสังคนมามาหลินดนตีแล้วก็เมีันเอาซวดเอานั่นเอานี่มาโซ่กันนะ คอยคิดว่าเขาเห็นแบบมว้วนแบบประเพณี่ให้เสื่อๆนะใครที่ว่ามาอยู่เม่กาอะไรหูวนอีจังก็งานแบบนี้ดีกว่าคอยนะก็รุรุนาคอมเมนต์บอกคอยตื้อไมนะ่ได้ทุกคน่อยกระบืู้ลายนะตัวนี้นะกระมวนไปอีกแบบเนาะ บรรยากาศดีดียามแรงเนาะห่อนยามแรงมามันเหมนเย็นแะ้วก็ห่อนอยู่นะถ้าขาดคือว่าอันนี้เพื่อนหลดเขาขายพิซซ่าทุกคนเขาอัน,นพิซซ่าที่เขาใส่ฟืนคุกเนาะมันแสบเวลาเขาเอาฟืนคุกพิซซ่านะขอกินเทอหนึ่งแบบว่าแสบแห้งอะไรได้ทุกคนอันนี้คือกระต่ายน้อยเนาะทางหลังน,นี่ขอเห็นมันเป็นตะแพงของเลยถ่ายภาพมาให้ทุกคนเบิ่งกระต่ายก็ไล่ลายได้กระต่ายกระหอกกระแตอยู่นี่แล้วก็หนกนูอั๋ง ลายอยู่พี่นะมาพ่อตลาดนัดประ่ามาน,นัง่งชมวิวทิวถัดเซยข่อยหาลืมมาขายเครื่องอยู่แต่ว,ว่าเขาบง,งอ,อเงินบ่เรื่อยๆหอดม้งขายและขายหอดม้งปิดและปิดนะะสิประมาณนี้นะเขาเปิดในสิประมาณสี่โมงเนาะเขาปิดเจ็ดโมงแรงถ้าดาสุดท้ายขอยกมาหอดตลาดจนได้เนาะอันนี้คือหมักอโวคาโดทุกคนหมักอโวคาโดหน่วยใหญ่ๆเป็นทแซบค่ะกอลิสามหน่วยหาดอนเนาะหลังจากนั้นข่อยื้อเครื่องซื้อของขอยกมาหอดเพื่อนเลยเนาะทุกคนอันนี้คือเครื่องค้องที่ขอยือ